พาเบิ้งนะครับเขาบาเล่นะครับผม นี่ครับตั้งล่างผมเนี่ยครับ เขาบาเล่อิสราเอลครับผม เดี๋ยวเบิ้งเขาเจ้าปลูกงามมันนะครับ นี่ครับผมพี่น้อง เห็นบ่ครับปลูกเป็นแถวบอกยางงามเลยครับใส่เครื่องปลูกครับนี่ครับ ข้าวบาเล่อิสราเอลนะครับผมนี่ ว่ากำลังขึ้นงามๆเลยครับนี่ ปลูกไว้ให้งัวครับผม ปลูกไว้เกี่ยวให้งัวอย่างเดียวครับ ขี้บดนี่ <coughs> ผลเบิ่งพี่น้องโอ้ยเป็นแถวงามขนาด ปันตะกาขึ้นไม้บานเฮาวะ นี่ครับนี่ถอนนี่เบิ่ง อู้หักเงาเลยเนี่ยพี่น้อง โอ้เกี่ยวให้งัวครับผม นี่ครับแต่การครับโอ้บางอย่างงามเลยครับผม พูดอะ ขอกับบรรยากาศท้องฟ้าคือหมอกคือหมอกคือฝน <laughs> ยินพันกันแล้วบอกกันได้ นี่ครับผมโอ้ เป็นแถวเลยครับนี่ ป้านี่ก็ปลูก ประมาณสองชั่วโมงก็แล้วแหละพี่น้อง ใส่รถเครื่องจักรปลูกครับผม ที่ยังเครื่องหยอด บ้านเฮาครับแต่ว่ามันใหญ่ครับ ใส่ปืน เอารถใส่เอาครับ นี่ เห็นบ่ เป็นแถวงามขนาดเอ้าเกี่ยวกับเกี่ยวง่ายบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ไข่เครื่องหยอดบ้านเฮาหรอวะคิดว่า นี่แหละครับพี่น้องครับโอ้ เทคโนโลยีบ้านนี้ครับผม บุญนะเบิ่งดู <coughs> ตรงนี้เป็นแถวงามครับผม นี่ครับ ว้าในการ ผมครับไกลๆผมครับ มาพี่น้องสู้ไปเบิ่ง เฮ็ดดีเลยว่ะ เออเนาะ ช่วงนี้ลมแห้งแห้งครับผม บรรยากาศ หนาวหนาวครับผม หน้าฝนมาแล้ว นี่ครับพายางเบิ่งเหรียญพี่น้อง บ่ มันมีใบเหลืองไว้หยังกันเนาะคุณน่ะ เห็นบ่ครับผม นี่ว้า ได้การว่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งตอนมันเกิดใหม่ๆนะ ประมาณนี้ครับถ้ามันเกิดมันใหญ่แล้วประมาณเชียงแอวเข้าแหละ นี่มาเบิ่งตอนต้นมันกำลังเป็นเบียร์หน่อยครับ ว้า งามบันได พุ่นน่ะ โอ้คักขนาด